สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการกินมาม่าเกาหลีนะคะ ก็เพิ่งกินครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเผ็ดไหม ได้เลย นี่นะคะข้างในก็จะมี นี่นะคะ แล้วก็ เป็นเส้นสีดำนะคะ โอ้ วิธีก็คือ ใส่น้ำเหมือนกับมาม่าธรรมดาเรานี่แหละ แทนแทนมาแล้วค่ะ ตอนนี้คือเราทำการลวกเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการที่กดน้ำร้อนใส่ พอเส้นได้ปุ๊บประมาณเนี้ย เราก็เทน้ำออกนะคะ แต่เราก็จะเทไม่หมดว่าเราจะเหลือน้ำไว้เจาะนิดนึง ชึบใส่หมดเลยนะ
เหลือไว้สักนิดได้ไหมอ่ะ
ไม่ไว้ชีวิตนะ
หรอ
ไม่
ต้องใส่หมดด้วยเราก็พูดด้วยกลิ่นมาแล้ว
พร้อมหรือยังคะ ที่จะชิมมาม่ากับเรา ไม่ไม่โดน ใครจะกินก่อน
อ้วน
เหรอ นี่คือหน้าตามันนะคะเป็นสีประมาณนี้
กลืนน้ำลายเลย
สีแบบส้มๆ พอตอนแรกเป็นสีดำนะคะ ทีนี้บัดนี้ก่อน
บัดนี้
<laughs> มาเดี๋ยวเขาชิมก่อนนะ
ตอนแรกเส้นมันดำตอนนี้เส้นมันแดง
อร่อย เยี่ยม ปกติเอเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ แต่พี่องุ่นเขาไม่ค่อยกินเผ็ด อร่อยนะ
อืม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ
อืม
ก็คนที่เขาเป็นกินแล้วเผ็ดเขาก็เขากินไม่เผ็ด ไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะใส่น้ำข้างล่างนิดนึงป่ะ ไม่ ใส่เหลือไว้นิดนึงให้มันคนง่ายเฉยๆให้มันแบบว่าไม่ ให้มันตีแบบไฟอ่ะ ภาษาบ้านเราใช่ไหมบ่อยากให้มันขอน ได้อยู่นะ ยังทนได้อยู่ยังไม่เผ็ดเท่าไหร่ มันไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ ไม่ได้ใส่น้ำนะหมายถึงว่า ไม่ใส่น้ำก็แห้งแหละ ก็แห้งแต่ว่า แต่ว่าเหลือไว้นิดนึงให้มันคนไปเฉยๆให้มันทั่ว ก็ยังไม่เผ็ดนะนี่คำแรกก็เผ็ดเลยอะ แต่มันออกร้อนออกร้อนในปาก เราซื้อมาเลยนะกระปุกละ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าบาทที่ถนนคนเดินอุดรนะคะ เริ่มมาแล้ว ได้อยู่อะ ได้อยู่นะอร่อยเลยแหละ อืม ที่เราเขาว่ามันเผ็ดๆอ่ะ ไม่แบบเผ็ดๆที่สุดคือสีดำนี่หรอก สุดแล้ว ก็ธรรมดาแต่เราเคยกินแต่เราคงว่าแบบเผ็ด ไม่หนังแต่ ใช่หมดแล้วแต่คนไม่เป็นไร ไม่เผ็ดหรอ ไม่เผ็ด เฮ้ยทำไงได้ มันจะเบิร์ด หมดแล้วนะคะ อยู่ ไม่ไม่เผ็ดแต่ว่ามันออกร้อนอ่ะ น้ำตาแตก ได้
A few moments later.
เป็นไงพี่หน <laughs> ตอนนี้เหลืออีกนิดนึง เผ็ดเหรอ <laughs> ไอ้ยัง โอ้ย มันจะหมดแล้ว อืม อร่อยอ่ะ หมดแล้วค่ะ อันนี้เผ็ดอยู่แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเลยมันจะเผ็ดแบบเผ็ดมาก สำหรับเอ้คนที่กินเผ็ดนะคะ ก็จะรู้ความรู้สึกเผ็ดแต่ว่า ยังไม่ที่สุด บื้อ แต่ก็ปากปูอยู่นะดู ไหนดูหน้าชัดๆพี่หนควันออกปากไหมควันออกปากควันออกปากไงควันออกปาก
พอแล้วเถอะพอแล้วพอแล้ว
ใช้เอฟเฟกต์ไงควันออกปาก
พอแล้ว อ๋อ อืม
บ๊ายบาย
พอแล้ว
จบคลิปแล้วนะคะ แล้วติดตามพวกเรานะคะ อย่าลืมกดอะไรคะ กดกระดิ่ง กด subscribe ให้พวกเราด้วย กดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะคะ ชีวิตประจำวัน เอองุ่นนะคะ บ๊ายบาย